วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบ้านเช่าในโครงการกุลพันธ์วิลล์ 16 เนื้อที่ 123.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 340 ตารางเมตรค่ะ ให้เช่า 55,000 บาทต่อเดือน เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ พร้อมอยู่ ถ้าสนใจซื้อให้ราคาพิเศษ 8.2 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ในตัวบ้านยังมีศาลาด้านนอกให้นั่ง พื้นที่สวนใหญ่ มีโกดังเก็บของข้างบ้านขนาดใหญ่ และมีห้องนอนล่างสำหรับผู้สูงอายุ มีรปภ. 24 ชั่วโมง สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีตลาดเจริญเจริญ บิ๊กซีดอนจันทน์ แมคโครเชียงใหม่ โรงพยาบาลกรุงเทพ โรงเรียนวารี เซ็นทรัลเฟสติวัล เซ็นทรัลแอร์พอร์ตค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อเบอร์ 0989252195 หรือ ID Line ด้านล่างคลิปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ